มาครับวันนี้ผมจะมารีวิวยางลายสิบล้อนะครับนี่ ยางลายสิบล้อก็คือตัวนี้ ยางนะมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ จะมียางแข็ง ยางแข็งแบบแบบยางลายสิบล้อนี้ แล้วก็ยางแบบนี้จะเป็นยางอ่อน แล้วคนจะสังเกตว่าคุณขี่รถทำไมยางหมดเร็ว แป๊บเดียวหน้ายางหมดแล้วทั้งที่ยางเพิ่งซื้อ ต่อให้เป็นยางยี่ห้อดีนะครับ มันก็จะหมดเร็วเพราะว่ายางตัวนั้นจัดอยู่ในยาง คุณสมบัติยางอ่อนนะครับ ขี่แป๊บเดียวสึกหรอแป๊บเดียวหมด แต่ยางนั้นมันจะดีตรงที่ว่ามันจะนุ่มแล้วก็เกาะถนนพลิกเลี้ยวสะดวก แต่ถ้ายางแข็ง ยางแข็งแบบนี้คือ จะ ไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่ แต่ว่าหน้ายางเนี่ยจะหมดช้าแล้วก็แข็งแรง รับน้ำหนักได้สูง อายุการใช้งานก็เยอะกว่า และไม่เหมาะในการทำความเร็ว แต่ถ้าเป็นยางอ่อนเนี่ย ไอ้ยางนิ่ม ถ้าเป็นยางนิ่มเนี่ย มันจะเหมาะกับการทำความเร็ว และทำความเร็วสูงๆ คือมันเหมาะกับการขี่ทั่วไป แต่ถ้าแบบเนี้ย มันจะไม่เหมาะกับการขี่ทั่วไป ยางสิบล้อเดี๋ยวเราไปดูยางใกล้ๆ นี่นะครับ ยางสิบล้อ ก็จะเป็นประมาณนี้ เหมาะมากกับการรับน้ำหนัก หรือพวกรถซาเล้งรถสามล้อ แต่ถ้าเป็นรถรถขี่ทั่วไปเนี่ยก็ไม่เหมาะ ไม่เหมาะเลยแหละ เพราะมันเข้าโค้งยากด้วย และการยึดเกาะของมันที่ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับการขับขี่ทั่วไป ยางแข็งเนี่ย ยางแข็งมันก็มีหลายประเภทนะ ไม่ใช่แค่ยางสิบล้อ ไอ้พวกยางสลิกที่ว่ายางเรียบนะ ก็ถูกนับเป็นยางอ่อนนะ ถูกจัดอยู่ในประเภทยาง ยางนิ่มเนี่ยเออ ยางนิ่ม ยางนิ่มมันจะมียางนิ่มกับยางแข็ง ผมอาจจะพูดผิดว่าเป็นยางอ่อนนะ เพราะว่านิ่มกับอ่อนก็คล้ายๆกัน นะ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้แหละวัน แล้วก็ยางพวกแบบนี้มันพลิกเลี้ยวไม่สะดวกนะ เนี่ย พวกยางแข็งทั้งหลายแหล่เลยคือ คุณต้อง ถ้าคุณขับยางแข็งคุณต้องรู้เลยว่า ไม่ควรขับเร็ว ไม่ควรพลิกเลี้ยว พลิกเลี้ยวแบบไหน พลิกเลี้ยวแบบนี้ แบบเนี้ย พลิกเลี้ยวแบบนี้ ไม่ควรทำสำหรับยางแข็งนะ และใช้ความเร็วสูงๆเนี่ย เป็นไปได้ก็ห้ามเลยนะ ห้ามเด็ดขาด เพราะมันไม่เหมือนยางอ่อน ยางอ่อนเนี่ยคุณ ขี่เร็วได้นะ ยางอ่อนนี่มันจัดอยู่ในประเภทยางขับเร็วได้ด้วย ขับเร็วพลิกเลี้ยวได้ดี ยางอ่อนมันจะข้อเสียแค่จะหมดเร็วแค่นั้นเองนะ อันนี้หมดช้า ข้อดีคือหมดช้า อันอันนี้ข้อดีคือพลิกเลี้ยวนุ่มนวลประมาณนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูยางที่ผมใส่นี่เป็นดุมย่อนะ วัดไม้ด้วย